เช้านี้ดอยอินทนนท์กลายเป็นหนาวต่อเนื่องที่สุดๆอุณหภูมิต่ำลงถึง 9 องศาข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาเหนือรายงานว่าอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้บนยอดดอยอินทนนท์คือ 9 องศาทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างบนยอดหญ้าที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวกันเป็นอย่างมาก แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณควรพลาดเพราะว่าอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะในฤดูหนาวเท่านั้นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามด้วยพอดีวันนี้มีนักท่องเที่ยวพากันไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ทำให้เราได้เห็นว่าอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์มีความสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไร วันที่ 26 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีนักท่องเที่ยวพากันขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งวันนี้มีสภาพอากาศเปิดมีทะเลหมอกและยังเห็นพระอาทิตย์โผล่ขึ้นเหนือขอบฟ้าที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานทำให้ความงามของดอยอินทนนท์เพิ่มขึ้นอีกและเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ สำหรับสภาพอากาศบนยอดดอยอินทนนท์นั้นอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้คือ 9 องศาทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างบนยอดหญ้าซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจและน่าสนใจมากๆพอดีวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ทำให้เราได้เห็นความงามของปรากฏการณ์นี้อย่างชัดเจน ขณะที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานอุณหภูมิต่ำสุดที่วัดได้คือ 12 องศาทำให้นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวได้รับความหนาวเย็นของฤดูหนาวปีนี้อย่างเต็มที่ โดยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาเหนือรายงานว่าภาคเหนือจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังอ่อนลงขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงในระยะนี้ด้วย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณควรพลาดเพราะว่าอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์มีความสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรคุณเคยไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ไหมถ้าเคยไปแล้วคงรู้สึกได้ว่าอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์มีความสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรถ้ายังไม่เคยไปคงควรพลาดไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ในฤดูหนาวหน้าแล้วล่ะ เพราะว่าอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์มีความสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรคุณคิดว่าอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์มีความสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรคุณเคยไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ไหม ถ้าเคยไปแล้วคงรู้สึกได้ว่าอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์มีความสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างไรถ้ายังไม่เคยไปคงควรพลาดไปสัมผัสอากาศหนาวบนยอดดอยอินทนนท์ในฤดูหนาวหน้าแล้วล่ะ